จดจำตำบลของหนู
ลุงแอดคะ หนูและเพื่อนๆอาศัยอยู่ที่ตำบลเชียงกลาง จังหวัดน่านค่ะ ในตำบลของหนูมีพืชเศรษฐกิจที่เราอนุรักษ์ไว้อย่างเช่น กง มะแขวน และต้นเมี่ยง โดยเฉพาะต้นกงมาทำเป็นไม้กวาดเพื่อเป็นอาชีพเสริมได้อีกด้วยค่ะลุงแอด แล้วยังมีสิ่งที่เราภาคภูมิใจนั่นคือ การละเล่นร้องเพลงพื้นบ้าน ทั้งหมดนั้นคือความเป็นตัวตนของพวกหนูที่น่าภูมิใจค่ะลุงแอด
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็ดีใจนะครับและก็อยากเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันนะครับ
จดจำตำบลของหนู